สวัสดีค่ะคุณผู้ชมทุกท่าน ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Kathu Recap News ประจำเดือนกันยายน 2568 รายการที่จะพาคุณผู้ชมไปติดตามโครงการดีๆ และกิจกรรมเด่นๆ ที่จัดขึ้นโดยเทศบาลเมืองกะทู้ตลอดเดือนกันยายนที่ผ่านมา จะมีข่าวสารอะไรที่น่าสนใจบ้าง เราจะพาคุณผู้ชมไปติดตามชมกันเลยค่ะ ในช่วงต้นเดือนกันยายนที่ผ่านมา เทศบาลเมืองกะทู้ได้จัดกิจกรรมโครงการส่งเสริมชมรมผู้สูงอายุ ภายใต้แนวคิด หิ้วปิ่นโตเข้าวัด ฟังเทศน์ฟังธรรม ซึ่งเป็นกิจกรรมที่มุ่งหวังให้ผู้สูงอายุในชุมชน ได้มีโอกาสทำบุญร่วมกัน สืบสานวัฒนธรรมอันดีงาม พร้อมทั้งเสริมสร้างคุณธรรม จริยธรรม และความสงบทางจิตใจ ผ่านการฟังธรรมเทศนา และการปฏิบัติกิจกรรมทางพระพุทธศาสนา กิจกรรมในครั้งนี้ยังให้ผู้สูงอายุได้พบปะ พูดคุยและเปลี่ยนประสบการณ์ระหว่างกัน สร้างความสัมพันธ์อันดีในกลุ่ม และช่วยส่งเสริมสุขภาพจิตที่ดี อีกทั้งยังเป็นการปลูกฝังจิตสำนึกเรื่องการใช้ชีวิตอย่างมีคุณค่าในช่วงบั้นปลายชีวิต โดยได้รับเกียรติจากนายวรรณยุทธ สุทธิกุล นายกเทศมนตรีเมืองกะทู้เป็นประธานในพิธี พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร หัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการ และพนักงานเทศบาล ร่วมกิจกรรมกันอย่างพร้อมเพรียง บรรยากาศเต็มไปด้วยความอบอุ่น เป็นกันเอง และเต็มไปด้วยรอยยิ้มของผู้เข้าร่วม อีกหนึ่งกิจกรรมที่น่าสนใจ เทศบาลเมืองกะทู้ได้จัดโครงการอบรมให้ความรู้เกี่ยวกับภาษี และการสร้างแรงจูงใจในการชำระภาษี โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเสริมสร้างความเข้าใจในเรื่องของภาษีที่เกี่ยวข้องกับประชาชน ไม่ว่าจะเป็นภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง ภาษีป้าย รวมถึงค่าธรรมเนียมต่างๆ ให้แก่ประชาชนผู้มีหน้าที่เสียภาษี รวมถึงคณะกรรมการกลุ่มต่างๆ ในพื้นที่ ภายในงานมีการมอบใบประกาศเกียรติคุณแก่ผู้ที่เสียภาษีดีเด่น เพื่อเป็นการยกย่องและสร้างขวัญกำลังใจแก่ผู้ที่มีความรับผิดชอบในการปฏิบัติหน้าที่ของตน ในฐานะพลเมืองที่ดีของสังคม โดยได้รับเกียรติจากวิทยากรผู้เชี่ยวชาญเรื่องภาษี มาเป็นวิทยากรให้ความรู้และแลกเปลี่ยนประสบการณ์กับผู้เข้าร่วมการอบรม ซึ่งช่วยให้บรรยากาศในการอบรมเป็นไปอย่างเข้มข้น มีคุณค่าและเป็นประโยชน์ต่อการนำไปใช้จริงในชีวิตประจำวัน อีกหนึ่งโครงการดีๆ ที่ทางเทศบาลเมืองกะทู้ให้ความสำคัญกับบุคลากร อย่างโครงการตรวจสุขภาพประจำปี 2568 โดยเทศบาลเมืองกะทู้ร่วมกับโรงพยาบาลป่าตอง จัดกิจกรรมตรวจสุขภาพประจำปีให้แก่ข้าราชการและพนักงานเทศบาล เพื่อส่งเสริมให้บุคลากรมีสุขภาพร่างกายและจิตใจที่แข็งแรง พร้อมป้องกันความเสี่ยงจากโรคต่างๆ ที่อาจจะส่งผลต่อการปฏิบัติงานในระยะยาว กิจกรรมในครั้งนี้เป็นส่วนหนึ่งของการพัฒนาองค์กรให้เป็น Happy Workplace โดยเน้นการดูแลสุขภาพอย่างรอบด้าน เทศบาลเมืองกะทู้เชื่อมั่นว่าบุคลากรที่มีสุขภาพที่ดี จะเป็นพลังสำคัญในการขับเคลื่อนองค์กรให้เจริญก้าวหน้า และส่งผลดีต่อการให้บริการประชาชนอย่างมีประสิทธิภาพ ต่อมาเทศบาลเมืองกะทู้นำโดยนายวรรณยุทธสุทธิกุล นายกเทศมนตรีเมืองกะทู้พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร ประธานสภา สมาชิกสภาเทศบาล ข้าราชการ และพนักงานเทศบาลเมืองกะทู้เข้าร่วมพิธีอัญเชิญพระเล่าเอีย ซึ่งได้รับการอัญเชิญมาจากประเทศจีน โดยขบวนเริ่มต้นจากเทศบาลเมืองกะทู้สู่ศาลเจ้ากะทู้รวมระยะทาง 700 เมตร พิธีอัญเชิญดังกล่าว จัดขึ้นเพื่อเตรียมความพร้อมเข้าสู่เทศกาลถือศีลกินผัก ซึ่งถือเป็นประเพณีสำคัญของชาวไทยเชื้อสายจีน โดยการอัญเชิญองค์เทพมาจากประเทศจีนมายังศาลเจ้าท้องถิ่นนั้น ถือเป็นสัญลักษณ์แห่งความศรัทธา ความเคารพ และความเป็นสิริมงคลแก่ชุมชน บรรยากาศของขบวนเต็มไปด้วยความสง่างาม และความร่วมมือร่วมใจของเจ้าหน้าที่และประชาชนที่มาร่วมชมและร่วมพิธี ซึ่งไม่เพียงสะท้อนถึงความเชื่อเท่านั้น หากยังเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่ส่งเสริมการสืบทอดวัฒนธรรมท้องถิ่นให้คงอยู่สืบไป และอีกหนึ่งข่าวสารที่ทางเทศบาลเมืองกะทู้ได้ลงพื้นที่พบปะพูดคุยกับพี่น้องอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน หรืออสม.กะทู้ในการประชุมใหญ่สามัญประจำปี 2568 การพบปะในครั้งนี้เป็นไปด้วยบรรยากาศที่อบอุ่นและเป็นกันเอง โดยมีการแลกเปลี่ยนความคิดเห็น รับฟังข้อเสนอแนะ และร่วมกันวางแผนหาแนวทางการขับเคลื่อนด้านสาธารณสุขในชุมชน นายกเทศมนตรีเมืองกะทู้ยังได้กล่าวขอบคุณพี่น้องอสม.ที่เสียสละแรงกาย แรงใจ ทำหน้าที่อย่างเข้มแข็ง และมีบทบาทสำคัญในการดูแลสุขภาพของประชาชนในพื้นที่อย่างต่อเนื่อง เทศบาลเมืองกะทู้ได้จัดกิจกรรมและโครงการต่างๆ เพื่อส่งเสริมคุณภาพชีวิตของประชาชนทุกช่วงวัย ผ่านการจัดกิจกรรมและโครงการเพื่อเพิ่มความเข้าใจและสร้างความสัมพันธ์ที่ดี รวมถึงยังส่งเสริมประเพณีที่มีมาอย่างยาวนานให้คงอยู่สืบไป ทั้งหมดนี้สะท้อนถึงความมุ่งมั่นของเทศบาลเมืองกะทู้ในการส่งเสริมวัฒนธรรม สร้างความสัมพันธ์ในชุมชน และพัฒนาศักยภาพของประชาชนอย่างยั่งยืนและครบวงจรในทุกด้าน และทั้งหมดนี้คือ รายการ Kathu Recap News ประจำเดือนกันยายน 2568 สำหรับในครั้งหน้าจะมีข่าวสารอะไรที่น่าสนใจ อย่าลืมกดติดตามกันนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ